สวัสดีครับผม ก็มาพบกับเด่นกามอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาทำต้น Boxwood ตัวนี้นะครับ จะมาเข้าหลวดนะครับจัดแต่งส่งให้เขานะครับ ก็ได้มาสักเกือบเดือนเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็น่าจะเข้าหลวดก่อนนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาเพิ่มดินข้างหลังให้เขาสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆที่เข้ากันมาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เด่นกามด้วยนะครับเด่นกามจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเพื่อนๆเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยดีว่าเดี๋ยวผมจะยกออกจากกระถางก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเติมดินนะ ยกออกจากกระถางก่อนนะครับเพื่อนๆ ดินแน่นไหมไม่รู้โอ้ดินใช้ได้อยู่ โอ้ดินเหนียวเลยไม่น่าป้านดินนี้ เดี๋ยวผมขอเข้าลวดก่อนเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวหาหน้าใหม่ก่อน อืม นี่นะครับได้หน้าใหม่เลยนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่จำเป็นนะครับเพราะกูด ใช้ได้ทุกกิ่ง ใหม่พวกนี้นะครับ อันนี้เจ้าของเดิมก็เทียบตังใหม่ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนเริ่มเริ่มจากการเข้าหลวดก่อน ก็เป็นไม้ทางฝั่งมาเลนะครับ Boxwood Boxwood B O X W N O D เบอร์ซ่องนะครับเพื่อนๆ อย่าตัดยาวใช่แล้ว ตึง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 ก็ห่างง่ายกันไปนานนะครับการทำต้นไม้นะครับว่าช่วงนี้ ยุ่งอยู่กับการ ทำความสะอาดกลางบ้านนะครับปรับปรุง ปรับปรุงทิวทัศน์กลางบ้านนะครับ เลยไม่ค่อยได้ทำต้นไม้นะครับเพื่อนๆ โอ้พอพอดีเลยนะครับหลวดเบอร์จ้อง กินข้าวเหนียวนี่หว่า ก็จะทอดเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับกิ่งแรก กิ่งนี้จะเป็นเมนขึ้นมานะครับกิ่งแรกนะครับ นี่กี่ลังนะครับ มันจะยกขึ้นนะครับแล้วก็ ให้กิ่งจับลงหลังนะครับ ก็รอกิ่งแตกอีกนะครับค่อยเข้าส่วนอันนี้ขนาดยังไม่ไม่ใหญ่พอนะครับ ยังไม่โตพอนี่ก็เป็นเมนถัดไปนะครับ รอให้ใหญ่ก่อนนะครับ มาดูกิ่งที่สองนะครับเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้โตไหวไหมนะครับ Boxwood ผมก็เพิ่งเคยเลี้ยงครั้งแรกนะครับเพิ่งได้มาไปเจอมาพอดี ของเพื่อนๆทีมงานนะครับแถวแถวแถวบ้านเนี่ยนะครับไม่ไกลกัน แต่อยู่คนละจังหวัดนะครับไม่ไกลกันแต่ต่อเขตนะ ส่วนกิ่งติดตัดนี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาไปปักชำไว้นะครับ อันนี้ก็จะข้อตอดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ช่องนะครับนี่นะครับ นี่หน้านะครับนี่เมน คอยได้ขนาดก่อนนะครับค่อยเข้าลวดได้เข้าน้ำ ส่วนกิ่งนี้นะครับผมจะออกนะครับเพื่อนๆกิ่งนี้นะครับ แล้วก็ต้องเว้นอันนี้เป็นเมนตัดไปนะครับนี่นะครับ เป็นยอดนะครับ กิ่งนี้มันกว้างกว้างกิ่งช่องนะครับ จริงๆใหม่พวกนี้นะครับ ทำตรงธรรมชาติได้เลยนะครับมันทางญี่ปุ่นก็ทำบัวส้นพวกนั้นนะครับเพื่อนๆนี่เลยเดี๋ยวผมจะดัดกลับมาทางนี้นะครับ พอเบอร์สอง ใช้ต้องใช้เบอร์สาม เบอร์สามอยู่ไหนเอ่ย <coughs> ลองใช้เบอร์จ้อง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 อันได้กันนะ ข้อทับก็จะลวดทับกันสักนิดนะครับเพื่อนๆ พอดีเมื่อกี้ผม ดื่ม ทำกิ่งลังนะครับ อันนี้จะเป็นยอดต่อไปนะครับเพื่อนๆกิ่งนี้กิ่งที่ผมกำลังเข้าลวด คือถ้าได้จัดส่งตั้งแต่เล็กๆนะครับ มันก็จะ ได้ตำแหน่งตามที่เราต้องการนะครับเพื่อน โอเคกิ่งหลังก็จะทดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ น่าจะเป็นไม้จิ๋วนะครับตอนนี้ นี่ครับก็เป็นอันวัดเซตนะครับอันก้าวหลวดก้าวไรนะครับจัดตำแหน่งให้เขานะครับ นี่นะครับเพื่อนๆส่งช่วยเลยนะครับ ส่วนกิ่งพวกนี้เดี๋ยวผมจะไปปักชำไว้นะครับ ก็ดินออกบางช่วงนะครับเพื่อนๆ ดินที่เขาปลูกไม่รู้ดินดินเหนียวเลยนะครับหรือว่าก็ใจดินพวกนี้ปลูกผมก็ไม่มั่นใจนะครับ แต่ดินนี้ผมไม่ถูกใจ ไม่รู้ดินอะไรแต่เดี๋ยวผมจะผสมกับของผมนะครับดินเดิมนี้ ก็เป็นไม้มาเล่นะครับ เพิ่งเข้ามาในไทยไม่นานนะครับเพื่อนๆ ทางมาเลเขานิยมนะครับ Boxwood แต่ผมก็ว่าช่วยเนาะผมเป็นตอนจบครับใน YouTube ในอะไรพวกนั้นนะครับ ออกมาช่วยมา Boxwood แปลว่าไม้ เป็นกล่อง ครับเป็นอันว่าเสร็จนะครับตอนนี้ก็จะ ปลูกนะครับเพื่อนๆก็ดินปลูกนะครับผมก็จะใช้ดินเดิมนะครับดินเดิมจากเขานะครับมาผสมกับดินชุดร่องนะครับของอาจารย์ปองนะครับ อาจารย์ปองบนใจใต้ห้าครับเพื่อนๆ ดินดีนะครับของอาจารย์ปอง ตั้งมาจ่ายบ่อยมาครับ เห็นเจ้าของเขาก็แนะนำนะครับว่าดินต้องแน่นๆนะครับบอกกูด เดี๋ยวผมมาหนึ่งไอ้ มันด่วนสักนิดก็ดีนะครับให้ระบายน้ำได้ดี ทำไปนิดนะครับก็เติมอีกนิดนะครับ ครับใกล้เสร็จแล้ว เติมเติมดินอีกนิด พอดีเลยดินร่มไป นี่นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าไม้นะครับเพื่อนๆนี่กิ่งนึงนะครับ นี่กิ่งจ้องนะครับนี่กิ่งลัง นี่ก็จะเป็นยอดเป็นเมนนะครับ เดี๋ยวให้ได้ขนาดสักนิดก่อนนะครับผมค่อยถอด แต่ผมว่าขนาดก็ได้แต่เดี๋ยวผมก็รอกิ่งอีกสักกิ่งนึงนะครับแต่กิ่งนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆนี่กิ่งนี้ ใช้ไปกิ่งหน้านะครับ ผมว่าใช้ได้แต่ผมอยากได้ขนาดใหญ่กว่านี้นะครับตั้งต้นนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้ก็เพื่อนๆที่เข้ากันมาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เรียนกามด้วยนะครับ เรียนกามจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับครับสวัสดีครับ